สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน วิธีการเปิดปุ่ม AssasisTorch นะครับผม ปุ่มนี้นะ โอเค ก็ปุ่มนี้ก็มีความสามารถหลากหลายพิเศษหลายอย่าง เยอะมากนะ ก็ลอง สามารถกดเข้าไปได้ดูนะครับผม มันจะมี ฟังก์ชันให้เราเลือกใช้เยอะมากนะครับ ปุ่มนี้มันจะเป็นปุ่มของเฉพาะ iPhone นะ ต้องขอย้ำเฉพาะ iOS เท่านั้น ถ้าจะโหลดAndroid สามารถโหลดได้นะใน Play Store นะครับผม โอเค แต่ว่าของ iOS ไม่ต้องโหลดนะครับผม เหมือนเขาทำมาให้มันโดยเฉพาะนะ โอเค ก็ โอ้ยเราวันหนึ่ง ก็มาที่ทั่วไป เลื่อนลงมานะครับ การช่วยกันเข้าถึงครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม เนี่ยนะครับผม จะเห็นปุ่ม AssasisTorch นะครับผม กดเข้าไปครับ ปึ๊บ กดเปิดครับ เอ้ย กดปิด ปึ๊บ อันนี้ของผม สมมุติคนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เปิดนะครับผม มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับผม สำหรับคนที่ต้องการเปิดนะครับผม มันก็จะกระตุกนิดหน่อยนะครับผม ก็เปิดไปปุ๊บ เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับ โอเค ก็สามารถกดเป็นหน้าปุ่มโฮมได้นะครับผม โอเค ก็ นั่นแหละนะ โอเคครับ ก็สามารถ กลับไปหน้าปุ่มโฮมได้สำหรับคนที่ปุ่มโฮมพังนะครับผม โอเค ก็ต้องขอสวัสดี เอ้ย ทุย ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย